กีวีครับไปไหนลูกไปไหนไปไหน ไปไหนลูก กีวีผ่าเสร็จแล้วฟื้นตัวแล้วนะคะปลอดภัยแล้วนะ กีวีมาหาแม่ รอเอ้าไปไหนลูกไปไหนไปไหน เอ๊ะทำไมอ่ะลูกหืม ไม่ใช่บ้านเรา ไม่ใช่ห้องชายทะเลลูก ไม่ใช่บ้านเรานะ อืม รอวิเศษตอนเย็นนะคะหกโมงเย็น วิเศษถึงจะได้ไปผ่าตัดนิ้วนะคะกีวี่ผ่าตั้งแต่เที่ยงแล้วก็เลยฟื้นตัว ฟื้นตัวดีแล้วนะคะ วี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  วีวีวี หืม เอ๋ เอ๋ นี่วิเศษอยู่นี่ อารมณ์สิหอมหอมสิลูกหอมวิเศษสิ วิเศษหลับปุ๋ยเลย เสร็จหลับปุ๋ยเลยครับ พี่พี่ครับ ไหนลูกไหน สงสัยอ่ะลูกอันนี้ไม่ใช่บ้านเรา ไม่ใช่บ้านเราลูก สบายใจไปแล้วหนึ่งกีวีก็ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ก็ทีนี้ก็มาถึงคิววิเศษ ต้องไปผ่า ก็คอยกังวลกันอีกเอ้าไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนลูกไปไหนไปไหน เอ้า เอ้าส่องตัวเองในกระจกเหรอ ส่องตัวเองในกระจกเหรอ อืม อืมส่องตัวเองในกระจกเหรอลูกเฮ้ยน่ะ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  น่าสงสัยใครอยู่ในกระจกสงสัยใคร ใครอยู่ในกระจกลูก วิวี่เหรอ มามาลูกมามา มานอนได้แล้วลูกมามาทางนี้ มาทางนี้ออกมาออกมา อ่ะปูผ้าให้นอนลูกปูผ้า ปูผ้าให้หนู นอนเหมือนวิเศษนะลูกนะ ปูผ้าให้นอน ไม่ต้องไปไหนแล้วลูกไม่ไปไหนแล้ว นั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้แหละเอออยู่กับวิเศษนี่ลูก อืม นอนบนผ้าลูกนอนบนผ้าจะได้อุ่นๆ <laughs> แล้วไปไหนเนี่ยฮะ เขาสงสัยเขาเลยอยู่ไม่นิ่งเลยนะคะ สงสัยว่าตรงนี้ที่ไหน ก็พ่อพ่อแม่ก็สบายใจแล้วนะคะสำหรับน้องกีวีนะ น้องปลอดภัยแล้วนะคะ ยังงงๆอยู่ <laughs> ว่าตรงนี้คือที่ไหน งง งง <laughs> งงมากเลย อ่ะ นอนผ้านี่ลูก นอนผ้า นอนผ้านี่ อ่ะ นอนผ้า เออ ผ้านอน นอนแล้ว จะได้อุ่นๆนะลูกนะ อุ่นๆนะครับ ไปแล้ว สงสัย สงสัย ส่องข้างนอก ดูข้างนอก ข้างนอกมีอะไรลูก มีต้นไม้ ข้างนอกมีต้นไม้ อืม สงสัยใหญ่เลย สั่นสั่น หมอบอกว่าก็จะมีสั่นสั่นบ้างนะคะ สั่น มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว ส่องกระจกอีกแล้ว ชอบเหรอลูก แล้วหาซื้อให้สักอันเอาไหม กลับบ้านหาซื้อสักอันเอาไหมเนี่ย ไปไหน เอ้า ส่องแต่กระจกอยู่นั่นแหละ <laughs> ส่องแต่กระจกอยู่นั่นแหละ เอ้ย มันเก่งอ่ะลูก ฮะ อย่าไปไหน ไปไหนลูก ไปไหน ไปไหนลูก มานี่มา มานี่มา มานี่เร็ว หาแม่เร็ว อุ้มก็ไม่ได้เลยนะครับ ดิ้น อุ้มไม่ได้ดิ้น อยากจะเดิน เดินเที่ยว สงสัย เดินเที่ยวดู ไป ไปนอนได้แล้ว ไป ไป ไปนอนนะ ไปนอนนะลูก แม่พาไปนอน ไปลูกไป นอนผ้านุ่มๆอุ่นๆนะลูกนะ ไป นี่ มานี่มา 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 ให้นอนก็ไม่นอน ไปส่องกระจกอีกแล้ว <laughs> ส่องกระจกอีกแล้ว ชอบจริงๆกระจกเนี่ย ฮะ หอม หอม นั่งแล้ว นั่งมองวิว ชมวิวข้างนอก ชมวิว คงสงสัยว่าที่ไหน ชมวิวข้างนอกนะคะ ให้ทางโรงพยาบาลเอาตะกร้าของกีวีขึ้นมาให้นะคะ เพราะว่าจะได้ให้กีวีอยู่ในตะกร้าเขาจะได้นอน ถ้าไว้อย่างนี้เขาจะไม่นอน เขาจะเดินไปเดินมา เขาจะไม่พัก เดี๋ยวจะใส่ตะกร้าไว้ให้เขาพักนะคะ เขาจะนอนพัก มาแล้ว มาแล้วตะกร้ามาแล้ว ตะกร้ามาอยู่ในตะกร้านะ สงสัยใหญ่ลูก สงสัย กีวีสงสัยใหญ่เลย เดี๋ยวตะกร้ามานอนในตะกร้านะลูกนะ